ดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ ช่างไฟเข้าสาย หลายคนสิบ่เคยเห็นเด้ พวกเขาเจ้าที่เฮ็ดไฟบ่เป็นครับ เบิ่งเขานะครับ เบิ่งเอาเด้อ ก็สิเปิดฟืนเปิดไฟได้ครับ
คือจะแล้วติ
ก็จะแล้วได้เลยครับ แต่ละตู้และแต่ละใบครับ
แล้วแต่ละตู้ ครับผม
ต้องจัดสายเป็นระเบียบนะครับ คันบ่ได้นะ บ่สวยครับ คือบ่ฮัดปุ่มซะกันนะ
นี่ครับ นี่ครับ ใส่
โอ้ ตึงโห แทนที่สิหาเข้ามุมเลย
เนี่ย
เนี่ย นิวตัน
เนี่ย
เออ
ยาวได้อยู่
เสียง แทนที่สิหาเข้ามุมก่อนโลด
บ่ ลงอยู่บ่
บ่ เอารถ
แล้วแล้ว ซาไปแล้ว โอ้ ฮ้อนเลย เปิดแม่พัดลมเลย
เดี๋ยว
ที่ไหนมันบอดเลย กลับมาแล้วปิดแล้วพัดลมบาดเนี่ย เปิด เปิด